สวัสดีครับคุณซาครับ
สวัสดีครับคุณสัญญพงศ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ
คุณสัญญพงศ์ครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการกินอาหารให้อย่างมีคุณค่าสำหรับ ร่างกายของเราเอง
อืม
เท่าที่ผมได้ ดูและศึกษาดูทั่วไปแล้วเนี่ยนะ สังคมเราเนี่ยยังไม่ค่อยเอ่อได้รับความรู้ เต็มที่นัก แล้วก็ไม่มีหน่วยงานของทางการหรือหน่วยงานของทางสาธารณสุขเนี่ย มารณรงค์เนี่ยให้ข้อมูลกับประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ได้รับรู้ถึงสิ่งที่ ควรจะปฏิบัติ
อืมครับ
การกินอาหารณปัจจุบันนี้เนี่ยผู้คนทั่วไปเนี่ยนะ ไม่ค่อยได้มีความรู้เท่าที่ควรนะครับคุณสัญญพงศ์ครับ
ใช่ใช่
ผมยกตัวอย่างเช่น อาหารพื้นๆทั่วไปเลยอย่างเช่นเนื้อไก่เนี่ยนะเวลาเราไปกินเนี่ยมันก็มี ไก่ผัดขิง นะ มีไก่ผัดใบกระเพรา
อืม
หรือแม้กระทั่ง ไก่ ผัดพริก หรือแม้กระทั่ง แกงเขียวหวานไก่ ที่ผมบอกว่าคนไม่ค่อยได้สนใจในการเรียนรู้และศึกษาก็คือ ที่ถูกต้องเวลากินเนี่ย คุณควรจะต้องแยกหนังไก่ออก
อ๋อฮะ
ทำไมถึงแยกหนังไก่ออก
ครับ
หลักการโภชนาที่ผมไปสอบถามมาหนังไก่เนี่ยจะมีไขมันและคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงมากกว่าเนื้อไก่หลายเท่าตัวด้วยกัน
อืม
หนังไก่เป็นตัวสร้างไขมัน ตัวเลวที่อันตรายที่สุดสำหรับผนังหลอดเลือดของเรานะครับ
ครับ
หนังไก่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นต่อร่างกายของเรา มีแต่สร้าง ปัญหายกตัวอย่างเช่นถ้าคนเราไม่เรียนรู้แบบที่ผมว่า เขาเปรียบเสมือนเนี่ยคุณเนี่ยสะสมเงินทองอยู่ในออมสินเนี่ยนะ ไปเรื่อยๆสักสิบปีคุณก็เป็นเศรษฐีมีเงินก้อน คุณเนี่ยไม่เรียนรู้ถึงการกินอาหารที่ถูกที่ควรเนี่ยนะคุณก็สะสมไขมันเนี่ยไว้ที่ผนังหลอดเลือดหัวใจของคุณเนี่ยนะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆก็หนาขึ้นหนาขึ้นจนถึงสักสิบปีให้หลังเนี่ยคุณแทบจะอุดตันเลยหลอดเลือดที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้ารู้จักเรียนรู้วิธีการปฏิบัติหรือเลือกกินไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องไปมีพิธีรีตองเพียงแต่คุณ เนื้อไก่มาถึงปั๊บคุณช้อนส้อมเนี่ย
แก้ว
ก็แยกเอาหนังไก่ออก
ครับ
และคุณก็กินแต่เนื้อซึ่งมีโปรตีนบำรุงร่างกายนี่ก็ไม่มีปัญหา
อืม
ใช่ไหมครับ คนเราถ้าเรียนรู้เริ่มต้น นะ ร่างกายเนี่ยในสิบปีข้างหน้าเนี่ยคุณก็ไม่ได้รับ ไขมันส่วนเกินที่เป็นตัวสร้างปัญหากับหลอดเลือดหัวใจอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นอานิสงส์ให้กับลูกหลานว่าช่วงแก่ลงนี้ร่างกายเรายังแข็งแรง อันนี้ก็ผูกพันมาถึงพวกที่ชอบกิน เอ่อเอ่อเครื่องในเหมือนกัน การไปที่คุณไปกินต้ม ต้มเลือดหมูนั้นเนี่ยนะ คนจีนเนี่ยที่ผ่านมาระยะเวลายาวนานเนี่ยสิ่งที่ชอบกินที่สุดคือเสี่ยงจี เสี่ยงจีเนี่ย จะเป็นตัวอาหารที่มีกรดยูริกมากที่สุด เสี่ยงจีเนี่ย มีกรดยูริกที่สร้างให้คนเนี่ยสะสมไว้อยู่ในร่างกายเนี่ย ช่วงไม่ต้องไม่ต้องยาวอันนี้ไม่ต้องสะสมยาวเลยนะครับ นักโภชนาการเนี่ยวิเคราะห์มาแล้วว่าเสี่ยงจีเนี่ยคุณกินไปสักระยะหนึ่งก็จะเป็นโรคเกาต์
<laughs> ครับ
เพราะเสี่ยงจีนี่เต็มไปด้วยกรดยูริก
ยูริกนี่เยอะมากนะฮะใช่
นะในกรดยูริกที่มากกว่าเสี่ยงจีก็คือน้ำแกงที่ใช้ลวกเสี่ยงจี
เออ
นี่เขาเอาน้ำแกงเนี่ยอ่าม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 าแลบกันแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าร้านขายต้มเลือดหมูหรือร้านขายก๋วยจั๊บเนี่ยนะ ถ้าเอาเสี่ยงจีเนี่ย มามามาลวกใน หม้อน้ำแกง ปรากฏว่าหม้อน้ำแกงเนี่ยก็คือ ตู้เซฟใหญ่ของกรดยูริกเลยครับจะมียูริกมากกว่าเนื้อเสี่ยงจี
อืม
ที่ที่เราเอาข้อมูลอันนี้มาก็คือว่า ที่ผมบอกว่ารู้จักกินอาหารให้กับร่างกายของเราเนี่ยนะ ให้มีคุณค่าอย่าเอาส่วนเกินที่ สร้างปัญหาให้กับร่างกายมาสะสมไว้
ที่ที่ไม่ดีฮะ อาจจะอาจจะ
เพราะสะสมกรดยูริกมาเรื่อยๆเนี่ย นะในช่วงระยะเวลาสั้นๆโรคเกาต์ก็มาเยี่ยมเยือนแล้ว
ครับใช่
นะเหมือนกับการกิน อาหารทั่วไปอย่างเช่นบางคนชอบกินหมูสามชั้นหรือไปกินข้าวหมูแดงเนี่ยคุณเจอหมูสามชั้นที่คุณเรียกว่าหมูกรอบเนี่ยนะ
อืม
ระหว่างเนื้อกับหนังนี่คุณจะเจอ ไขมันเป็นเป็นก้อน เพียวๆเลยคุณคุณสัญญพงษ์ลองสังเกตดู
นี่ รวม รวมทั้งคากิด้วยป่ะ
อ่าคากินั่นอีกประเด็นหนึ่งนะอ่าจะกินบ่อยๆนี่ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ก็สะสมเป็นเป็นเป็นก็เรียกว่าเศรษฐีไขมันเหมือนกันนะ
เศรษฐีไขมัน
เออ การกินหมูสามชั้นเราก็ดำเนินนโยบายแบบเดียวกับเรากินเนื้อไก่เช่นกันคุณก็เอาช้อนส้อมเนี่ยคุณก็แยก
นั่นแหละ แกะ ตรง
แยกเอาชิ้นที่เป็นก้อนไขมันเนี่ยออกไป
มันออก แต่
แล้วคุณก็กินเนื้อ
แต่ที่
ก็ไม่มีปัญหา
ในเนื้อมันก็มีไขมันอยู่บ้างอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นก้อนรับเป็นล่ำเป็นสันอะไรต่างๆเท่าไหร่
คุณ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 ลองคำนวณดูว่าเนื้อเนี่ยมันมีแน่นอนแต่ ความมีมากกว่าของ ชิ้นมันที่เห็นชัดๆว่าลักษณะนั้นถ้าเทียบแล้วนะเป็นอัตราส่วนนี่ต้องถือว่าเป็นร้อยเท่า
ใช่ใช่อันนี้ก็ยอมรับเลย
มันอยู่ในเนื้อเนี่ยมันกับลักษณะหนึ่งใช่ไหม คนอีกกลุ่มหนึ่งนี่นะ ความเคยชินของการกินอาหารอย่างเช่นกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยพอก๋วยเตี๋ยวมาถึงโต๊ะเขาจะเอื้อมมือไปหยิบน้ำปลาก่อน
ใส่ไปเลยฮะ
น้ำปลาเนี่ยบางคนนี่ ใส่เข้าไปชนิดที่ว่าเกินเกินเค็มธรรมดาละ อันตรายมากนะครับต่อไต การที่เราไม่กินน้ำปลาเพิ่มเติมจาก ชามก๋วยเตี๋ยวที่เขาส่งมาให้เราเราต้องฝึก เราต้องมีความรู้สึกว่า เราเติมความเค็มเนี่ยเกินมาตรฐานเนี่ยมันจะไปสร้างปัญหาให้กับไตของเรา
ความดันก็ขึ้นด้วยนะเนี่ย
ความดันก็ขึ้นทุกคนที่เวลาคุณคุณสัญญาพงษ์สังเกตทุกคนที่คุณไปกินข้าวกับเขาด้วยนะ แล้วเวลาก๋วยเตี๋ยวมาก็เอื้อมมือไปหยิบที่ น้ำปลามาก่อนเลย
อ๋อแฟนผมเองฮะ
อ่ะสักระยะยาวหน่อยหนึ่งก็จะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไต
ครับ
แต่ถ้าตัวเขาเองเนี่ยสิบปีก่อนรู้สึกว่าไม่จำเป็น
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเราเอาของส่วนเกินที่ไม่ใช่ประโยชน์กับร่างกายเราเนี่ย
ฮะ
เติมลงไปทำไม
ครับ
ณปัจจุบันนี้เขาก็หลีกพ้นจาก ปัญหาของโรคไต
ใช่
นะ อีกกลุ่มหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะกินน้ำอัดลมที่เรียกว่าน้ำดำเนี่ยนะ
อืม
คุณสัญญาพงษ์เคยเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงไหมครับว่าวันหนึ่งกินห้าหกขวดหรือห้าหกกระป๋อง
โอ้โห อ๋อเคยเจอไหมเคยเจอ
อ่านี่ เติมเข้าไปเรื่อย ถ้าเขารู้จัก คิดว่าสิ่งใดคือคุณค่าของอาหารที่ให้กับร่างกายเนี่ยนะคุณลองคำนวณดูว่า ห้าหกกระป๋องห้าหกขวดที่เขากินเข้าไปเนี่ยก็คือคาเฟอีนกับน้ำตาล
เยอะเลยใช่ ครับ
เขาก็เป็นเศรษฐีคาเฟอีนเป็นเศรษฐีน้ำตาล คือสะสมไปเรื่อยๆอีกสิบปีข้างหน้าก็มีกองเบ้อเริ่มเลยอยู่ในร่างกายของเขา
อืม
นะ ทางการเนี่ยหรือหน่วยงานใดเนี่ย เออ
ก็ก็มี
ควรจะต้องออกมารณรงค์ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าการกินอาหารอะไรเนี่ยที่สร้างสารให้กับร่างกายของเราในระยะยาว ใช่ไหมฮะ
มี มีบ้างเหมือนกันนะก็ก็รณรงค์อยู่นะและเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการกินหวานนะนะฮะ จะมีการรณรงค์ทำ
ครับ
ทำขนมที่หวานน้อยกว่าปกติอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าขายไม่ได้ <laughs> ขายไม่ค่อยได้เห็นเอ่อพวกที่ทำยี่ห้อนั้นออกมาในการที่น้ำตาลลดลงอะไรต่างๆหมู่นี้ไม่เห็นเลยเท่าไหร่สงสัยขาย
คือ เท่า เท่าที่ผมสังเกตดูแบบคุณสัญญาพงศ์พูดผมว่ามันก็มีบางส่วนที่ประสบกับความล้มเหลวแต่บางส่วนเนี่ยบางส่วนที่ประสบกับความสำเร็จก็มีคุณสัญญาพงศ์
ครับ ครับ โอเคใช่ใช่
ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้โฆษณานะ
ครับ
น้ำน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองของไวตามิล
อ๋อใช่ใช่
คุณลองไปดูแพ็คที่เขาเขียนว่า
ฮะ
low sugar
อันนั้นขายดีกว่า
อันนั้นก็ขายดี
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นขายดีเพราะว่าผมเห็นเนี่ยที่ชั้นหิ้งมีคนไปหยิบมาใส่ตะกร้าเรื่อย
เยอะเลยครับครับ
แล้วผมก็ไปดู
ครับ
มันก็เป็นอ่า low sugar
อืม
นะประชาชนเนี่ยให้รู้จักเอ่อ เลือกวิธีการกิน ไม่ไม่มีพิธีรีตรองคุณไม่ต้องไปทำอะไรมากมายแค่จานมาถึงคุณก็เอาช้อนส้อมนะแยกเอาหนังไก่ออก
ครับ
อ่ะเวลากินเกี่ยวกับเนื้อหมูก็แยกเอาชิ้นมันๆของเนื้อหมูเนี่ยที่เป็นก้อนเนี่ยออกไปเลย
ใช่ใช่เห็นด้วยฮะนี่
นะอย่าสะสมอย่าสะสม
ครับผม
อ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายูริกเนี่ยเห็นชัดๆเครื่องในทุกชนิดเนี่ยนะเอ่ออย่าอย่ากินมาอ่ะสะสมยูริกมาเป็นเศรษฐียูริกแบบผมว่า
ครับครับ
นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยทุกท่านเนี่ยเวลา เริ่มจะรับประทานอาหารใช้ วิจารณญาณเนี่ยคิดขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราจะกินอะไรที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเรา
อืมหรือว่าอะไรที่จะทำให้ประโยชน์เป็นน้อยหรือว่าเพิ่มโทษให้กับเรา
บนบนจานเนี่ยมีอะไรที่จะสร้างทาง ผลลบต่อร่างกายของเราเนี่ยเราเอาช้อนเขี่ยออกเรามีช้อนส้อมสองข้างเขี่ยออก มันก็จะสร้างสารให้ระยะยาวเนี่ยบั้นปลายของเราในช่วงหกสิบหรือห้าสิบกว่าเนี่ยนะยังคงสภาพว่าเออ ยังเป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพอ่า อยู่ในสังคมเนี่ยอย่างมีความสุข
ครับผมโอเคครับ
ครับ
ครับผมโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณซาประสิทธิ์ศิริกุลนะครับ